สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยมีแนวทางดีๆนะครับ ของเลขแม่ค้านะครับ เลขแม่ค้าเพิ่นให้มาในงวดก่อนนะครับ เพิ่นให้สี่หนึ่งแปดนะครับเดี๋ยวออกหนึ่งสี่เด้อนะครับเพิ่นฝันเห็นเครื่องบินบินเต็มท้องฟ้านะครับสำหรับงวดก่อนนะครับเพิ่นว่าเครื่องบินนี่บินหลายนะครับวนเต็มท้องฟ้าของเพิ่นเฮ็ดงานนะครับซึ่งว่าตอนนั้นจะนอนกลางวันนะครับ แล้วเพิ่นก็เว้าสู่หมอรวยฟังแล้วเด้อนะครับ พอดีหมอรวยขึ้นไปนวดอยู่ภูพานเด้อนะครับขึ้นไปนวดพระอาจารย์บุญมีนะครับอยู่ภูพานนะครับ แล้วก็เลยแวะหลินน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยเลี้ยงน้ำหวานเด้อพี่น้องโอ้เลยถามว่าว่าคือเลี้ยงเราซั่นห้อยเทเลขแล้วหมอรวยมาตีความฝันให้ว่าซั่นว่าตีความฝันให้สี่หนึ่งแปดเพิ่นก็เลยตัดเลนนะครับ เพิ่นก็เลยถูกนะพี่น้องผู้เจ้าของความฝันเนี่ยนะครับ วันนี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วนะครับ ว่าฝันหยังฝันต้องงวดนะครับเพิ่นว่ามี เอฟ ซี ไปถามเพิ่นหลายๆเด้อนะครับก็บ่จะเป็นบ่อยากไปถามเพิ่นเด้อนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะบ่บอกเฮานะครับเดี๋ยวนี้ก็บ่เพิ่นบ่ค่อยอยากบอกก็ได้เพิ่นว่าย้านมันดังนะครับย้านคนมาถามตะเลขนะครับ เดี๋ยวมาเลยขี่ผ่านดูพี่น้องเดี๋ยวถามใหม่ดอกนะครับว่าจะเป็นว่าต้องมาถามเล่านะครับ เด้อนะครับ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเพิ่นอายไปมาเดี๋ยวเพิ่นสิบ่กล้าบอกเฮาเนาะบัดหลังนะครับ จะบ่ได้แนวทางเนาะเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะครับสำหรับแม่ค้าเนี่ยนะครับวันนี้หมอรวยสิบ่บอกว่าอยู่ไสเด้อนะครับพี่น้องไอ้ว่าจะเป็นกะก็บ่ต้องถามเด้อนะครับผ่านไปก็แวะซื้อเด้อพี่น้องอย่าถามเด้อไปถามเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่อยากบอกหมอรวยให้ได้พี่น้องนะครับส่งบ่ส่งบ่อยากบอกเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นมาถามหลายเพิ่นว่าจังซี่นะครับเพิ่นว่าจังซั่นล่ะครับหมอรวยก็จะสิว่าจังไดเนาะเพิ่นก็เว้ามาเกินๆนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นฝันดีฝันต่องวดนะครับสำหรับความฝันของเพิ่นนี่เพิ่นฝันว่าช้างบักหลายนะครับไล่เพิ่นนะครับสร้างไล่ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับไปสร้างพ่อสร้างแม่สร้างลูกนะครับ สร้างไล่นี่หมอรวยก็คิดอยู่ได้ว่า เอ๊ะคำว่าสร้างไล่รู้สึกว่าเคยฝันผู้ใดฝันเนาะสั่นนั่งขึ้นไปขึ้นมาเดี๋ยวเลยขึ้นพ่อว่าของเคยฝัน ฝันว่าสร้างไร่นะครับ สร้างไร่นี่ซึ่งว่าตอนนั้นจะฝันว่าอันสร้างไร่ผมแล้วก็มีพระมานำเนาะส่วนนั้นจำคร่าวๆว่ามีช้างสองตัวแต่ประมาณจะว่ามันสองหรือสามบัดสุดท้ายเลขออกรู้สึกว่าจะเป็นเก้าสามคนนั้นนะครับบัดมาคิดคักๆมันมีช้างหน่อยตัวหนึ่งมันเลยเป็นเก้าสามนะครับ ก็ตามความฝันของหมอรวยเด้นะครับ เพิ่นก็บ่ตีให้ก็ลองถามเพิ่นแล้วนะครับ ว่าผู้เจ้าของความฝันแม่ค้าเนี่ยเพิ่นตีตัวใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ตีนะครับตีเอาเพิ่นว่านะครับ ส่วนตัวเพิ่นเนี่ยเพิ่น เที่ยวท่าน บ่อยากเว้าน้ำลายท่านนะ <laughs> คนไปถามเราหลายเราก็อยากอายนะครับ เอานะครับสิเขียนเลขแม่ค้าซื้อได้อพี่น้องนะครับ เอาเป็นแม่ค้าภูพานเนาะ แม่ค้าภูพานเด้อพี่น้อง หมอรวยกะสิ เขียนว่าเป็นแม่ค้าภูพานนะครับสำหรับ เปลี่ยนใหม่นะครับสิบ่ระบุตำแหน่งเล่านะครับเพราะว่าให้ระบุตำแหน่ง ตัวเพิ่นก็ อยากอายนะพี่น้องเนาะบ่อยากคนไปถาม นะครับ สิว่าแม่ค้าภูพานเด้อนะครับ เพิ่นฝันว่าช้างไล่เพิ่นนี่แหละครับ ช้างมี พ่อแม่ลูกแต่ว่าหลายโตนะครับหลายอยู่เพิ่นว่า แต่เพิ่นบ่เว้าสู่ฟังว่าจะตีตัวใดนะครับ เพิ่นว่าให้ตีเอาเด้อนะครับหมอรวยก็สิขออนุญาตตีคือเก่าเพิ่นก่อนก็ตีซอยเพิ่นนะครับ ก็เข้าอยู่เด้นะครับสำหรับงวดก่อน แต่ว่าหมอรวยเคยฝันแบบนี้แหละมั่นใจแฮะไอ้ตัวหมอรวยมั่นใจแล้วนะครับ ว่าฝันว่าช้างไล่ น่าจะเป็นเก้าสามนะครับหรือสามเก้าเนี่ยนะครับ หมอรวยก็ตี เอาสามเก้าซะไปนะครับ สามเก้าเก้าสามกลับเอาเด้อพี่น้องหมอรวยบ่กลับให้นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับ สำหรับ หมอรวยตีได้เด้นะครับ บางคนก็ตีสร้างเจ็ดเจ็ดก็ได้ตีหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ มันสิหลายคู่กันไปเนาะครับ หมอรวยก็สิเอาแต่ว่า ตัวเน้นคือหมอรวยมักเด้อนะครับ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ใดก็เลี้ยง ของพี่น้อง เอฟ ซี ได้นะครับ อืม สามตัวเนี่ยหมอรวยก็ ตีพร้อมเด้อพี่น้องเพราะว่าเบิ่งในข้างในฝัน มันเป็นตัวนี้นะครับ แต่ลอง พิจารณาเอานะครับ ว่ามักน้ำบ่นะครับสำหรับแนวทาง ของหมอรวยนะของหมอรวยตีซอยนะครับ เป็นเลขนะครับ แม่ค้าภูพานเด้อนะครับ หมดก้อนเพิ่นฝันว่าเครื่องบินบินเต็มฟ้านะครับงวดนี้ฝันว่าช้างไล่ ช้างบักหลายโตนะครับมีพ่อแม่ลูกแล้วก็หลายโตนะครับ หมอรวยก็ตีสามเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเด้อนะครับ แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> เออแม่นตีสามเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็สามตัวตีให้สามศูนย์เก้าหนึ่งสามเก้าเด้อนะครับสำหรับในทางแม่ค้า ภูพานเด้อนะครับฝันว่าช้างไล่ เพิ่นอยู่หม้องหันภูมิดีนะครับเป็นภูมิผู้ เป็นผู้เป็นผานะครับเพิ่นขายของอยู่นะครับ ก็มักจะมีโชคด้วยนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นสำหรับแม่ค้าผู้นี้นะครับ คนฝันแม่นเติบเลยล่ะเพิ่นบอกนะครับ งวดเพิ่นว่าเพิ่นก็ งวดนี้เพิ่นเลยแบ่งปันมานะครับ เว้าบ่หลายเด้อพี่น้องนะครับสำหรับแม่ค้า อยากอายกล้องว่าพี่น้องไปถามหลายว่าซั่น <laughs> ก็เลยอยากอายก็เลยบ่อยากเว้าปานใดนะครับ แต่เงียบซ้ายเงียบขวามันก็เลยเว้าสู่ฟังว่าฝันต่องวดนะครับ สร้างไรแล่นว่าซั่นนะครับเพิ่นว่านะครับน่าจะมีโชคฝันแบบนี้ถ้าเขามีโชคนะครับ หมอรวยเคยฝันแบบนี้แหล้วนะครับจำได้ว่างวดนั้นออกสามซึ่งว่าจะสามเก้าเลยแหละจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองมาเด้อพี่น้องสำหรับในทางความฝันแม่ค้าภูพานนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นไปถวายหนวดครูบาอาจารย์กับสิแว่ถามให้เรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้เฮาบ่ก็บ่รู้นะครับ <laughs> แต่ว่าจำเป็นก็อย่าไปถามเด้อพี่น้องนะครับเด้อเดี๋ยวหมอรวยแว่ถามเอาดอกนะครับเดี๋ยวต้องคอยเบิ่งในคลิปเฮานี่ล่ะจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันดังหลายเพิ่นก็ย้านคนมาว่าย้านพวกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเฮาก็บ่ฮู้แนวความคิดเขาเจ้านะครับเพิ่นคิดจังซั่นเฮาก็ถามเบิ่งในคลิปดีกว่านะพี่น้องเนาะเบิ่งในทางช่องนี่ล่ะเดี๋ยวหมอรวยไปถามให้ดอกนะครับ ถามก็อาจสิมาลงแบบนี้แหละครับก็อาจสิบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นดอกเพราะเพิ่นอยากอายเนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาได้ความฝันมาเฮาก็มาเล่าแทนนะครับแต่รับรองว่าทุกคลิปทุกครั้งที่หมอรวยมาเล่านะครับบ่มีการแต่งขึ้นนะครับมีแต่เป็นสัมภาษณ์อีหลีนะครับ แต่บ่ได้สัมภาษณ์ก็คือเพิ่นเล่านะครับเล่ามาเฮาก็จำได้เฮาก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแทนนะครับ ครับเป็นแนวทางที่ได้มาในงวดก่อนกับเขาของเพิ่นอีหลีนะครับฝันเห็นขี้บินนะครับวันนี้ก็โตนี่แหละพี่น้องนะครับก็หลายผู้หลายคนนะครับวันนี้ฝันเห็น เกี่ยวกับงูใหญ่นะครับ กับช้างก็น่าจะมีเก้านะครับงวดนี้บ่แน่เด้ครับ อาจจะมีเก้าก็ได้นะครับผู้ใดมักก็ลองจัดไปเด้อพี่น้องบ่มักก็เลี้ยวไปเด้อนะครับสำหรับคนทางของความฝันของแม่ค้าภูพานนะครับหมอรวยก็ไปสอบถามกันได้ประมาณนี้นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเอานะครับก็ลองชมนะครับมักกะซื้อเด้อนะครับเอามักกะพานสำหรับแนวทางของแม่ค้าภูพานนะครับหมอรวยกะทีสามเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งสามเก้าแล้วก็สามศูนย์เก้านะครับ เป็นแนวทางฝันว่าสร้างไรนะครับ ของแม่ค้าภูพานเพิ่นเป็นคนฝันแม่นเด้อนะครับให้มาแล้วนะครับฝันต้องงวดนะครับเนี่ยฝันต้องงวดของเพิ่นนะครับเดี๋ยวขึ้นไปนวดอีกก็สิตาถามมาอีกที่เก่านะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นนี่เพิ่นก็ถือว่าแพงก็บ่แม่นว่าแพงดอกเพิ่นย้านคนไปถามนะครับเพิ่นย้านคนไปคนมาถามเพิ่นหลายก็ย้านมันดังกันจับมือมาว่าเพิ่นจั่งใดจังซี่นะครับความคิดคนเนาะเฮาบ่จำเป็นก็อย่าไปถามเด้อนะครับ เดี๋ยวบ่เลยไปถามให้ดอกนะครับ ไปถามให้ดอกถามแล้วก็สิมาลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านี่ล่ะนะครับบ่บ่เป็นหยังบ่จำเป็นว่าต้องไปถามเด้อพี่น้องนะครับเนาะนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมหมอรวยดีๆเสมอมานะครับให้หมอรวยได้ความฝันไว้ดีๆเด็ดๆก็สิมาแบ่งปันคือเก่านะครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชม สำหรับในทางของหมอรวยก็ ขอให้โชคให้มาในเฮงปังๆลำๆเรื่อยๆสุขผู้สุขคนนะครับฝากติดตามช่องหมอรวยช่วยได้พารวย ช่องหมอรวยรวยทรัพย์นะครับแล้วก็ ช่องน้องไม้นะครับหมอหมอรวยชี้ช่องทางรวยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องหมอรวยด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมาครับสวัสดีครับ